อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องจะมาทำอะไรคะ
ปลูกเมล็ดข้าวโพด
อ๋อมันข้าวโพดปลูกให้ใครกินคะเนี่ย
ให้หนู ทำเป็นพับพอน
อ่า
ให้หนูทำเป็นพับพอน
อ๋อแล้วหนูหนูจะเอาไปทำเป็นป๊อปคอร์น
ใช่
อ๋อวันวันนี้ใครปลูกให้คะ
ไม่หนูปลูกเอง
หนูปลูกปลูกเองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เอาไปเลยค่ะไปเลย
ต้องขุดหลุมด้วย
อ๋อ
หนึ่ง
แล้วใครขุดใครขุดหลุมให้คะ
ใส่เลย
แม่
นี่ ใส่ในลุ่มนี่แหละตึงก็ใส่ลุ่มหนึ่งสามเมตร เทใส่ความมือเขาก่อน
วันนี้ น้องพอเพียงจะมาโชว์
น้อง
การปลูกข้าวโพด
ทำแบบนี้ทำแบบนี้
สไตล์น้องพอเพียงกันนะคะ โอ้ยมดกัด
ใส่เข้าไป เล็มเล็กเข้าไปเลย
เมล็ดข้าวโพดเอาใส่กี่เม็ดคะต่อหลุม
สามเม็ดค่ะ
สามเม็ดแล้วก็ปลูกยังไงคะ
ก็ใส่ไว้ในหลุมค่ะไม่เท่าหลุมอยู่ตรงไหน
ใส่ยังไง
เนี่ยหลุมมาอย่าเหยียบดอกไม้แล้วเหยียบทำไมอ่ะ
<laughs> เหยียบดอกไม้ไหม เหยียบดาวเรืองไหมเท่าเลย
โอ้ย
อืมโอเค
ล้น
นี่ทำแบบนี้
นู่นดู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 แม่เท่าดูดูแม่เท่าทำ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ได้มาแล้วสามอัน
เอาหันมามองก่อนอ๋อนี่ จะแบบนี้
จ้ะ
นี่ก็อืม
ดูด้วยสิคะอย่าเหยียบไอ้ดาวเรืองแม่เท่าสิ <laughs> อันนี้แม่เท่า
<laughs>
น้องเดินกันในตรงกลางเลย
อันนี้ปลูกดาวเรืองไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะปลูกข้าวโพด
อ่ะตรงนี้ใช่ไหม
ไว้ตรงกลางด้วย ใช่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ อ้าวแล้วกบเอาดินกบด้วย
กินก่อน แม่เจ้าใส่ให้หน่อย
น้องเดินน้องเดินไปตรงกลาง
ใส่ให้หน่อย
เดินไปตรงกลางเลยอย่าเดินเหมือนน้องดอกไม้เดินไปตรงกลางเอาลองข้ามไปเลยข้าม
จุด
เออเดินตรงกลางนั่นแหละตรงนี้แหละไม่ตอนตอนใหม่ไม่ได้ เอากำไม่ได้ถึงนับสามเม็ดนับกันนับโกนนับโกนต่อเส้น
เอาใส่ไปเลยค่ะ
หนึ่ง
กี่เม็ดคะใส่กี่เม็ดนะหลุมหนึ่ง
สาม
สามเม็ด
สี่
ไหนอ่ะ <laughs> สองสามสี่
หนึ่ง
สามโกนนะ
สองสาม
สา ม
อ่าเอาดินกลบด้วยค่ะ
ไม่เท่าหนูใช้ฉันแล้ว
ก้า
เอาเอาเดินมา
เอาเอาไม่มา
คำรู้เลย
ไม่มีเธอใช่ไหม
อืม ในมือยังมีอยู่อ้าวทำไปเลยทำไปเลยทำไปเลย
ไปตรงอื่นบ้าง
อ๋อใส่ด้วยใส่หลุมนั้นก่อนสิ
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เหลือเม็ดเดียวแล้ว
อืมอันนี้ในมือแม่อ่ะในมือแม่ยังมีอยู่
ไม่ ไม่เต้าน้องใช้เสร็จแล้วค่ะ
นี่นี่หลุมนี้
ไหนถ้าพูดอะไรน้องน้องเดินน้องเดินในตรงกลางมันนะ
หลุมนี้
น้องเดินตรงกลาง
หนึ่
หนึ่ง
ง
กลางต้องมีดอกไม้
สอง
สอง สาม
สา ม เอาระหว่างปลูกก็ร้องเพลงพระราชาไปด้วย
ลองไม่ถูก
ราชาในนิทานร้องหน่อยเร็ว เขาบอกพระราชา
หนึ่ง สอง สาม
ร้องสิ
สองมาทูหมดแล้ว
เอา หมดแล้วเหรอคะ ในมือยังมีอีกนะได้อีกหลุมนึง
สามอันเหรอ
จ้า ยังได้อีกหลุมนึง
หรือว่าไม่สองอันตา
นั่นไง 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 โอ้ ตรงนี้
หลุม
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็น ต้นพริก
แม่คะ
เต็มหมดเลยนะคะเนี่ย
แม่คะลุมอยู่ไหนอะแม่
เดี๋ยวเราจะมา
มันเดี๋ยวให้ก้อยมันขึ้นมาเที่ยวเลย
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะมาแยกพริกใส่ถุงกัน เดี๋ยวมีเวลา
เนี่ยมันขึ้นกล่องให้ผมด้วย
ต้องหาเวลาเอาดินใส่ถุงก่อน
หนึ่ง
แล้วจะได้แยกพริกมาปลูกกัน
สอง
เยอะแยะเลยค่ะ
สาม แม่จ๋ามาแล้วเนี่ยมือ
น้องพอเพียงนี่เห็นไหมต้นพริกเนี่ย น้องพอเพียงจะเอาไปปลูกไหมเนี่ย
ไม่เอาไปปลูก แม่เจ้าคะตรงนู้นเราใช่บ้านแล้ว
อ้าว ปลูกเสร็จแล้วยัง ปลูกหมดแล้วยัง
ไม่หมดเลยมันแล้วยังมีอีกเยอะเลย
อืม
เดินไปเลย
อืม
เดินไปเลย
นี่นะคะ เขาอยากกินข้าวโพด เขาก็เลย
ล้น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 
ปลูกเองค่ะ
มันนั้นหลุนแล้ว เก็บให้หน่อย
ดูหน่อย
เอาน้องพอเพียงจะปลูกต่อใช่ไหมลูก
ใช่มันทำไม่หมดเลย
อ๋อ ถ้างั้นลาลาท่านผู้ชมก่อน
ว้ายขยะ
ลาท่านผู้ชมก่อน บอกสวัสดีค่ะ
ทำ
ฝากติดตาม
มือไม่ว่าง
ช่อง <laughs> ไม่เอาพูดดีๆสิคะ
มือนี้ไม่ว่างอ่ะถึงมาเลยครับพ่อจูอ่ะ
อ๋อ ก็พูดก็ได้ค่ะ บอกว่าสวัสดีค่ะแล้ว
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ฝากกดติดตามช่องน้องพอเพียงด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามช่องน้องพอเพียงด้วยนะคะ
ค่ะ
โอ้ย เฮ้ ไหนอะอยู่ไหนอะ
เหยียบดาวเรืองนะเหยียบดาวเรืองนะอุ้ยอุ้ยตีนกังฟ้าเหยียบดาวเรืองแล้ว
ไหน
เอาใส่เลยใส่เลย
ไม่เหยียบเลยเอาเลย อืม